มาตรการยกเลิกการกักตัวสำหรับผู้เดินทางเข้าจีนทำให้หลายฝ่ายคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวไทยจำนวนมาก ผู้บริหารบริษัททัวร์รายใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าที่ผ่านมาบริษัททัวร์ของจีนติดต่อเพื่อจองแผนการท่องเที่ยวออนไลน์เข้ามาเป็นจำนวนมากครับทำให้ผู้ประกอบการก็เตรียมแผนรองรับตามความต้องการของนักท่องเที่ยวที่มีการจองเข้ามาอย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวห้องพักรถที่จะให้บริการเนื่องจากจีนถือเป็นตลาดหลักของการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเลยครับ การที่นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางเข้ามาจึงนับเป็นสัญญาณที่ดีเพราะจะทำให้เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของเชียงใหม่กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากประสบปัญหาและได้รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ครับ
อย่าลืมว่าเราทำการรับ Booking จองออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เขาจองออนไลน์ขึ้นมา
ครับ
เราจะต้องรู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้าง
อืม
แน่ๆคือรถ ทรัพยากรรถ ทรัพยากรคน
อืม
สองสิ่งนี้คือขาดไม่ได้
ที่พัก
รถคนที่พัก
อ่า
ใช่ไหมคะ
อันนี้คือจำเป็นเลย
ใช่จำเป็นอยู่แล้ว เพราะการที่ลูกค้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาทำการจองออนไลน์ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเขาจะรู้อยู่แล้วว่า เขาจะไปที่ไหนบ้าง เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะดูแลเขายังไง และเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรให้เขาบ้าง
แต่ถ้าเราไปดูในมุมของชาวบ้านที่เชียงใหม่เขากังวลนะครับเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากนี้จึงเรียกร้องให้ภาครัฐเข้มงวดมาตรการคัดกรองนักท่องเที่ยวต่างชาติก่อนเข้าสู่ประเทศดีกว่าให้ประชาชนในประเทศต้องเกิดความกังวลในการป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ
อยากให้ภาครัฐคัดกรอง
ครับ
ก่อนที่จะเข้ามา
ครับ
ที่สนามบินก่อน
ครับ
ค่ะและเข้ามาตามจังหวัดต่างๆก็อยากจะให้คัดกรองอีกทีหนึ่งค่ะ
ให้เข้มงวดใช่ไหมครับ
เข้มงวดค่ะอยากให้เข้มงวดด้วย ถ้าไม่เข้มงวดมิฉะนั้นมันอาจจะ
อืม
ลุกลามหรือว่าติดเชื้อกันมากมาย
อืมอืม
ถ้าย้อนไปช่วงกลางปีที่แล้วไทยผ่อนคลายมาตรการครับส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทยประมาณ 270,000 คนการประกาศยกเลิกมาตรการกักตัวผู้เดินทางเข้าประเทศจีนแล้วก็เตรียมแล้วก็อนุญาตให้ชาวจีนเดินทางออกนอกประเทศได้ตั้งแต่ 8 มกราคมที่ผ่านมาผู้ประกอบการท่องเที่ยวในไทยก็มองว่าเป็นการประกาศที่เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้จึงนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับภาคการท่องเที่ยวที่จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งครับ